เอาละครับผู้ชมครับอีกหนึ่งช่วงรายการของเรากับ Race Show วันนี้แต่งตัวแน่นเหมือนกันอีกแล้วนะฮะ
ครับ ฮะ
นะครับ
นี่แน่นน้อยนี่แน่นมาก
นมเราสองคนนี่เรียกว่าครับอกครับใจนะฮะมิยาบิยังเรียกว่าพี่เอาอีกยังเรียกว่าพ่อนะฮะ
ฮะ เออ นั่นน่ะสิ
ส่วนไอซาวะเรียกว่าผัว เออ ปกตินี่เที่ยวไหนบ้างฮะ
ขอทานข้าวอยู่กับบ้านฮะ
อยู่กับบ้านอยู่กับลูกนะฮะ
อยู่กับลูกกับเมียครับ
ลูกกำลังโตนะครับปกติเที่ยวคืนไม่เอาเลย
ใช่ฮะ ไม่อะไรฮะ
สนใจแต่การซ่อมแม็ก
ใช่ครับทำงานนะทำงาน
อ๋อเป็นคนทำงานแล้วมีสาวๆมาเยอะไหมที่นี่
ครับผม โอ้หายากฮะ
หายากยิ่งกว่าทองอีกนะฮะ
ขาดแคลน ยิ่งกระทองเนี่ยร้านนี้
ในวงเวียน ยี่สิบสองนะครับจะหาผู้หญิงเนี่ยยากมากกว่าทองอีกนะฮะก็วันนี้มีเจ๊คนหนึ่งหลุดมา
นั่นน่ะสิ
เดี๋ยวเมื่อกี้ก็เลยเหยาะเอ่อยานอนหลับใส่น้ำไป
ตัวใครตัวมันนะ
anyway ครับวันนี้คุณผู้ชมครับด้านที่อยู่ด้านหลังผมคือล้อแม็กนะฮะล้อแม็กที่เห็นนี่เป็นล้อแม็กไต้หวัน
ล้อแม็ก
หรือเปล่า
ไม่ใช่บี
เฮ้ยแท้ด้วยบี
บี เอสแท้เลยฮะ
บีเอสแท้ด้วยนะเห็นตรานะครับ แต่ว่าต่อให้แท้ถ้าตกขนาดนี้โอ้โหขาดเลย
ฮะ
แม็กขาดเลยอะ อย่างนี้ทำยังไงอะฮะ
ทำไมคุณเอานิ้วอะไรโผล่ฮะ
นิ้วนิ้วกลางอะ
อืม
นะฮะอันอันนี้ทำไงฮะ
ก็เดี๋ยวซ่อมฮะซ่อม
โดนอะไร โดนอะไรมาไม่ทราบ
ผมคิดว่าไปโดนไอ้เม็ดสะท้อนแสงเนี่ย
จริงเหรอ
เม็ดใหญ่ๆทีเดียวก็อยู่ฮะ
ที่อยู่บนถนนเรียกว่าเม็ดละมุด
นั่นแหละครับ
นะฮะเม็ดใหญ่ๆที่อยู่กลางถนน
อืม
มอเตอร์ไซค์เวลาผมขี่เนี่ยบางทียังพลิกเลยแถวนี้ดีนะฮะเสียงรบกวนเยอะเหลือเกิน
ฮะ ฮะ
หาเดินไปเดินมาเดี๋ยวก็มีมะม่วง
นี่ขายขนุน
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนักเรียนเลิกอุ้ย
แหม
นักเรียนเลิกนี่ตื่นเต้น
นักเรียนผู้หญิงด้วยนะ
สายปัญญาโรงเรียนสปนะฮะ
ฮะ
anyway ครับนี่คือซ่อมอย่างนี้ต้องทำยังไงเชื่อมก่อนเลยอย่างแรก
เดี๋ยวต้องดัดให้เข้ารูปเสร็จแล้วเชื่อมเลยฮะ
ผมรู้ที่นี่มานานชั้นสองครับจะมีห้องเชื่อมอยู่เชื่อมแบบอาร์กอน
ฮะ ใช่แล้วฮะ
นะฮะ เชื่อมเป็นตาปุ๊บแล้วก็ทำสีเก็บงานทั้งหมด
หาเก็บงานให้เรียบร้อย
อย่างนี้ใช้เวลานานแค่ไหนครับพี่โต้ง
อันนี้เหรอฮะ
ทิ้งไว้
ปกติก็จะทำทำกันเป็นวันนะฮะแต่เดี๋ยวเคสนี้ทำพิเศษนะ
ครับ พิเศษให้
เอาให้เสร็จเลย
รวดเร็วภายในวันนี้คุณผู้ชมนะฮะราคาครับ
ครับผม อันนี้เหรอฮะก็ประมาณ สองพัน บาทฮะ
สองพัน บาทนะครับก็อาจจะได้ล้อที่เรียกว่าถ้าคุณไปซื้อใหม่ก็ต้องเสียหลักหมื่นนะฮะ
ครับ
เห็นไหมแถวนี้ไม่ทันไรเดี๋ยวไม่อ๋อเจ๊เขาไปแล้ว
ไปแล้ว
นี่ไงเทียนหน้าทะเบียนทะเบียนโกห้าด้วยอ่ะ บ๊ายบายเจ๊ครับเดี๋ยวไปทำภรรยานะฮะ
แน่
อ่ะ
ตัวใครตัวมันนะฮะ
เดี๋ยววันนี้ขออนุญาตไปดูขาอ่อนเจ๊เอ้ยไปซ่อมแม็กก่อน
ไม่ดูล้อดูล้อดูล้อครับ
นะฮะว่าเป็นอย่างไร
ครับ
นะครับขั้นตอนเป็นยังไงเดี๋ยวติดตามกับรายการ Race Show และช่วงของพรหมนิมิตล้อแม็กครับ
ครับ
นั่นนะครับคุณผู้ชมครับคือกรรมวิธีนะครับที่ทำอย่าง professional หรือมืออาชีพครับในการดัดล้อซ่อมล้อเมื่อจะแตกเมื่อจะขาดหรือว่าเกิดเหตุการณ์อะไรที่คุณไปศูนย์แล้วเขาบอกว่าไม่สามารถซ่อมได้ที่นี่เราจัดให้ได้ที่พรหมนิมิตนะครับติดต่อรับบริการได้ครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ห้า หก ห้า สาม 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 นะฮะยังไงก็ตามโทรหาคุณโต้งพรหมนิมิตได้ตลอดเวลาเลยครับยังไงก็ตามขอบพระคุณคุณผู้ชมด้วยที่ติดตามตลอดช่วงของเรานะฮะและแน่นอนครับช่วงหน้าเรื่องดีๆมีฝากแน่นอนกับ Race Show ฮะ